โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกกันเลยนะคะ ไม่แปลกใจนะคะว่าเข้ามาใหม่แล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราอะค่ะลงชื่อเข้าใช้ นะคะ เราคลิกตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แดงๆแบบนี้นะคะ ก็จะมี การสมัครแล้วก็การเข้าสู่ระบบนะคะ วันนี้กิ๊กต้องการสมัครนะคะ ก็ใส่รหัสประเทศเป็นประเทศไทยนะคะ ตามด้วยเบอร์โทรของประเทศไทยค่ะ 096 นะคะ 505 3890 นะคะ เราจะกดส่ง รหัสไปที่ เบอร์มือถือนะคะ กดส่งเลยค่ะ อันนี้ให้เวลา 5 นาทีนะคะ โอเคค่ะ รหัสมาแล้วนะคะ คือจะใช้ตัวนี้เป็นรหัสเลยนะคะ บางคนเข้าใจผิดนะคะว่ากรอกช่องที่ 1 และไม่ต้องกรอกช่องที่ 2 หรือกรอกช่องที่ 2 ไม่ต้องกรอกช่องที่ 1 นะคะ เราต้องกรอกให้ครบนะคะ แล้วจะมาสู่หน้าตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่รหัสโค้ดของผู้ที่แนะนำเรามานะคะ เดี๋ยวนะคะ คือไม่มั่นใจว่า โค้ดที่เราแนะนำนะคะ ขออนุญาตเปิด ก่อนนะคะว่าโค้ดที่เราแนะนำมา เป็นโค้ดตัวไหนนะคะ โอเคค่ะ ใส่โค้ดคนที่เราแนะนำมานะคะ 8 X S สิงคโปร์นะคะ E Elephant P Poland แล้วก็ A Ant มด เนี่ยค่ะ ใส่รหัสเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ กลับสู่หน้าหลักเลย ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็รหัสประเทศของเราคือประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เรายังไม่สั่งซื้อแพ็กเกจ เราก็จะมีสถานะที่เรียกว่า SP เอ้ย ขอโทษค่ะ PS นะคะ PS ก็คือเป็นแค่ shopper ค่ะ เป็นคนที่สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ และก็ได้ cashback แต่ยัง ไม่สามารถที่จะทำธุรกิจได้ ถ้าเรายังซื้อแพ็กเกจ คือถ้าเรายังไม่ได้ซื้อแพ็กเกจ ตามที่บริษัทกำหนดนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราสมัครมาแล้ว เราจะกดตรงที่บัญชีของฉัน หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Account นะคะ โอเค แล้วจะอธิบาย กิ๊กก็จะอธิบาย การใช้งาน นะคะ ว่าในแอปเนี้ย ในแพลตฟอร์มตัวเนี้ยมันใช้อะไรได้บ้างนะคะ ตัวแรกเลยค่ะที่เราจะกดดูนะคะ ตอนที่เราสมัครเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ สมัคร sign in เข้ามานะคะ เรากดไปที่คนแนะนำนะคะ อันเนี้ยคนแนะนำก็คือ มามีนะคะ 888 ถูกไหมคะ คือใส่รหัสให้ถูกนะคะ รหัสคนแนะนำอะค่ะ ใส่ผิดเปลี่ยนทีมงานโดยทันทีอัตโนมัตินะคะ เราต้องไปหาเบอร์มา regis ใหม่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเช็คก่อนนะคะ เช็คให้ถูกต้องก่อนนะคะ ตรงฟันเฟืองนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปเรา แล้วก็ ใส่บัญชีมัลติมีเดียของเราได้ ใส่บัญชีความปลอดภัยของเรา นะคะ แล้วก็ใส่บัญชีธนาคาร อัปเดตความปลอดภัยของเราจากที่เราสมัคร regis อยู่ข้างหน้านะคะ คิดว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วก็อัปเดตใหม่นะคะ สามารถที่จะแชร์ Facebook แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับ Fingo ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีข้างล่างนี้บอกว่าออกจากระบบนะคะ การตั้งค่า setting ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็น promotion message นะคะ โปรโมชั่นการซื้อรายได้ทีมงาน Fingo นะคะ คือถ้าเราซื้อของหรือมีทีมงานตรงนี้ก็จะมีคะแนน แล้วก็ยอดเงินที่เราสามารถถอนได้นะคะ ก่อนอื่นเข้ามาทุกครั้งนะคะ เช็คสถานที่การใช้งานว่าเป็นประเทศไทยแล้วหรือยังนะคะ เนื่องจากว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ เปลี่ยนภาษาแล้วนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะอัตโนมัติ ในการที่จะเป็นภาษาไทยเนาะ บางคนเข้าไปแล้วเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องตกใจนะคะ สมัครแบบเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรามาอัปเดต โดยการกดสถานีประเทศ การใช้งาน ที่ใช้งานนะคะ มันก็จะให้เราเปลี่ยนประเทศแล้วก็ภาษา ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเห็นสินค้าตรงตามกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการที่จะไป แนะนำคนผู้มุ่งหวังที่เราต้องการที่จะส่งสินค้าไปให้ เราก็กดใส่ รถเข็นไว้ก่อนก็ได้ค่ะ และตัวนี้ก็คือ ช่อง Privilege อะไรตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะ แนะนำสินค้าไปให้กับผู้มุ่งหวังหรือคนที่ต้องการช้อปปิ้ง ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าก็จะมีสินค้าให้เราเลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต่อไปก็เกี่ยวกับบริษัทนะคะ ก็จะมี Fingo มีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Fingo นะคะ เป็นไทม์ไลน์ของ Fingo แล้วก็สินค้าใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถเช็ค recheck ในนี้ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าแรกนะคะ ก็จะมีสินค้า โซนสินค้าพร้อมส่งแล้วก็ Costco เป็นสินค้า ขายส่งนะคะ ที่เราสามารถนำมาขายทำการตลาดได้นะคะ สินค้านำสินค้าแนะนำแล้วก็หมวดหมู่สินค้าตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆไปเล่นเอานะคะ เนี่ยค่ะ สินค้าก็จะมีมากมายมากกว่า 10,000 รายการนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็สินค้าแม่และเด็ก แล้วก็สินค้าต่างๆที่เป็น ทั้งอุปโภคแล้วก็บริโภคก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะมาจากจีนนะคะ โอเคค่ะ ก็สมัครเข้าสู่ระบบประมาณนี้นะคะ ต้องการที่ จะสั่งซื้อสินค้าหรืออัปเกรดนะคะ ไปที่ตรงขวามือตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสินค้าให้เราเลือกหลากหลาย มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา ตัวปิ้งย่างนะคะ สร้อยมีครีมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ แล้วก็จะมีไดร์เป่าผมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้ะ